เรามาเข้าสู่โมดูลแรกกันเลยนะครับ โมดูลที่1ก็คือการปั้นดินเหนียว ดินเหนียว ก็เป็นอย่างนี้ ทำไมถึงต้องใส่ไว้ในถุงพลาสติก เพราะว่าดินเหนียว เวลาที่โดนลมปั๊บ เกิดอะไรขึ้น น้ำ ในตัวมันจะระเหยออกไป แล้วมันจะทำให้ดินแห้ง งั้นเวลาที่เราจะใช้ เราจะหยิบออกมา เท่าที่ใช้นะครับ แล้วก็เวลาที่ไม่ได้ใช้เนี่ย ส่วนที่ไม่ได้ใช้ เราก็จะเก็บเข้าไปในถุงพลาสติก หรือ เอาผ้าชุบน้ำคลุมไว้ ก็ได้ แต่ว่าคือถ้าเก็บเนี่ยคือก็ต้องใส่ถุงพลาสติกห่อมิดชิด คือไม่ให้อากาศเข้าออกนะครับ ดินจะได้ไม่แข็ง ทีนี้เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูวิธีการเตรียมดินเหนียวสำหรับปั้นกันก่อน ในคลิปที่1นะครับ สมมติว่าเราจะใช้สักประมาณเท่านี้ ดินเหนียวที่เก็บไว้ คือบางทีเราก็ห่อไว้ดีแล้ว แต่ว่ามันก็มีโอกาสที่ อากาศมันจะเข้าแล้วก็น้ำก็จะระเหยออก มีโอกาสนะครับ เราก็มาดู อย่างนี้ลองเช็คก่อน ลองบีบดูก่อน ถ้าบีบแล้วรู้สึกว่า เหนื่อย บีบแล้วรู้สึกว่าออกแรงเยอะ นั่นหมายความว่าคุณยังปั้นไม่ได้ มันแข็งเกินไปสำหรับแรงมือของเรา คือแรงมือของแต่ละคนก็ไม่เท่ากัน นะครับ แรงมือแต่ละคนก็ไม่เท่ากัน ถ้าลองบีบ อย่างนี้ บีบด้วยนิ้วทั้ง4นิ้วแล้ว รู้สึกว่า มันเมื่อย มันเจ็บ แสดงว่าดินเหนียวมันแข็ง แล้วลองสังเกตดู มันจะ แตกๆ ผิวมันจะแตกๆด้วย นะครับ นั่นหมายความว่า ดินเหนียวแข็งเกินไป เราจะต้องทำให้มัน นิ่มขึ้น วิธีที่ทำให้มันนิ่มขึ้นก็คือ นวดแล้วใส่น้ำ น้ำสะอาด ใส่ไป ค่อยๆใส่นะครับ ค่อยๆใส่ อย่าเททีเดียวพรวดพลาด ค่อยๆใส่ ทีนี้วิธีการนวดดินเหนียว บางคนอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อน ดินเหนียวมันมีวิธีนวดเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าขยำขยำบี้บี้นะ เอาให้น้ำอยู่ตรงกลาง ให้น้ำเข้าไปอยู่ตรงกลางก่อน แล้วก็ใช้สองมือประคองปุ๊บ ก็ดัน ใช้บริเวณ ตรงนี้ ดันไป หรือว่าใช้น้ำหนักไปทางมือข้างหนึ่งก็ได้แล้วแต่ถนัด นี่ก็ได้ เผื่อบางคนถนัดท่านี้ ก็ได้เทน้ำหนักไปที่มือข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งประคองไว้ นะครับ ก็จะออกแรงนิดนึง ขั้นตอนนวดดินเนี่ยลมหายใจก็ ช่วยได้มาก หายใจให้เป็นจังหวะเราจะรู้สึกว่า ไม่เหนื่อย แต่ถ้าเราไปลุ้นกับมันมากไปออกแรงกับมันเยอะเกินไป มันทำให้เราเหนื่อย นี้ลองเทสโดยการบีบดูอีกทียังรู้สึกแข็งอยู่ เนื้อดินยังแตกๆอยู่นะครับ ก็ใส่น้ำลงไปอีก หรือบางทีดินก้อนใหญ่เกินไปเกินจากมือเรามันก็ทำให้กินแรง เอาออกได้ นะเอาออกได้ ปริมาณที่ดีที่สุดก็คือ เอามือสองมือ ประกบกัน แล้ว มันไม่รู้สึกล้นออกมามาก ประมาณนี้ กำลังดีนะครับอันนี้ก็เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยนวดเป็นก้อนที่2ก็ได้ อย่าไปนวดทีเดียวก้อนใหญ่ๆมันกินแรง มันทำให้เราเมื่อย ที่สำคัญคือทำไมถึงต้องนวดแบบนี้วิธีนวดแบบนี้มันทำให้ <coughs> ฟองอากาศในดินเนี่ยมันถูกไล่ออกมา งั้นเวลาที่ดินเหนียว ปั้นเสร็จแล้วเอาไปเผาสมมติกระบวนการที่เอาไปเผาต่อ เป็นงานดินเผาหรือว่าเอาไปเคลือบเป็นงานเซรามิกเนี่ยฟองอากาศในเนื้อดินสำคัญมาก คือต้องไม่มีเลย คือถ้ามีฟองอากาศนิดเดียว เวลาไปเผา ดินถูกความร้อนฟองอากาศข้างในเนื้อจะขยายตัวออกมาแล้วทำให้ชิ้นงานของเราแตก แต่ถ้าเราแค่ปั้นเฉยๆก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ก็ใส่น้ำลงไปอีก ก้อนเล็กลงปั้นนวดง่ายขึ้น พยายามนวดกับโต๊ะที่มันแข็งแรงแข็งแรงนิดนึงนะครับ ทำให้เรานวดได้ง่ายขึ้น นวดไปสักพักก็ลองบีบดู เท่ากันไหม เติมไปอีก เติมน้ำไปอีกหน่อย ค่อยๆเติมทีละน้อยแล้วก็บีบ ให้น้ำเข้าไปอยู่ตรงกลาง บีบสักหน่อยก็ได้อันนี้เริ่มนิ่มแล้วเห็นไหมฮะ เริ่มนิ่มแล้วจะบีบออกมาได้เลยแล้วก็พอมันนิ่มแล้วมันจะมีความเหนียวมากขึ้นด้วย ประมาณนี้เริ่มได้แล้ว บีบดู บีบดูคือเหนียวแน่นและ ไม่มีรอยแตกๆดินเหนียวก็จะพร้อมให้ปั้น นี้นะครับ ลองบีบตรงกลางดูด้วยเพราะเผื่อบางทีเรายังนวดไม่เข้ากันน้ำอาจจะไป ค้างๆอยู่ตรงกลางนะครับ นี้เช็คดู เท่ากันละเสมอเท่ากันละ ก็นวดเก็บให้เป็นก้อน แล้วก็ ดินเหนียวพร้อมแล้วอย่าลืมเช็ดมือให้สะอาดก่อนปั้นทุกครั้งนะครับ มือให้สะอาด นี่ก็คือขั้นตอนการเตรียมดินนวดดินแล้วก็รู้จักกับดินเหนียวนะครับก่อนที่จะเริ่มทำงานปั้น